iPhoneX ขึ้นโลโก้ค้างติดดับ แบบนี้อย่าเพิ่ง restore นะครับ แต่ส่วนตัวนี้ restore มาแล้วนะครับ ขึ้นฟ้องโค้ด 4013 นะครับ โดนน้ำมานิดหน่อยนะครับ ขึ้นอาการติดดับแบบนี้นะครับ โอเค ครับ ส่วนตัวนี้ก็โดนน้ำมาเห็นไหมครับค่ะโดนชุดสแกนหน้าชุดเซ็นเซอร์มานะครับ โอเคก็ราคาขึ้นอยู่กับตัวที่เสียนะครับ iPhone X หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ลองมาเปิดดูกันนะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ข้อมูลอยู่ครบนะครับ อยากให้ลูกค้าใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งทำการ restore เครื่องนะครับ ยังไงเจออาการนี้ปรึกษาโทรเข้ามาสอบถามอาการได้นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ